สวยมาก หนูเล็กบลูเบอรี่โพสต์ภาพหน้าเก่า vs หน้าใหม่ บอกตรงๆว่าหนูไม่ได้ทำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับคุณหนูเล็กเบญจวรรณโภคทรัพย์หนึ่งในสมาชิกของวงบลูเบอรี่มีเพลงฮิตติดหูอยู่หลายเพลงไม่ว่าจะเป็นมีเวลาโทรมาด้วยหรอ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนเพลงชิมิ ซึ่งทำให้เพลงนี้เคยมียอดดาวน์โหลดเป็นอันดับหนึ่งที่ช่องสบายดีทีวีหลายสัปดาห์ติดต่อกันเลย และล่าสุดบลูเบอรี่ก็ได้ comeback อีกครั้ง พร้อมกับได้ปล่อยเพลงกิมจิออกมาให้แฟนๆได้ฟังได้ร้องตามกันอีก ล่าสุดหนูเล็กเธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองเปรียบเทียบก่อนและหลังทำจมูก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า หนูไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ คุณหมอเป็นคนทำ แก้แค่จมูกชีวิตก็เปลี่ยน #postpre หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยมากมาย แล้วก็แซวอีกเพียบเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นสวยมาก ฮาตรงหนูที่ไม่ได้ทำค่ะ งามแต๊แต่อีล่าเอ๋ย ปังมาก สวยเหมือนนางฟ้าเลยครับพี่ ไปหาซื้อกิมจิแป๊บ นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ